ตรัง ชมเมล่อน 10 สายพันธุ์ และนาข้าวสีชมพูแลนด์มาร์คแห่งใหม่บนเกาะสุกรค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานที่มีตรังฟาร์ม เมล่อนบนเกาะสุกร หมู่ที่ 2 บ้านแหลม ตำบลเกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง นางสาวทัศนีพร นิ่มเจริญ อายุ 43 ปี ชาวจังหวัดราชบุรี และนายมงคลธราดลธนสาร อายุ 43 ปี ชาวจังหวัดมหาสารคาม เกษตรกรสองสามีภรรยา ซึ่งทั้งคู่จบการศึกษาด้านการเกษตรจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ มีความรู้ความสามารถด้านการเกษตร และเปิดบริษัทจำหน่ายด้านเมล็ดพันธุ์พืชด้วย ได้ซื้อที่ดินบนเกาะสุกรจำนวน 8 ไร่ค่ะ แบ่งพื้นที่นำร่องทดลองทำนาข้าวสายพันธุ์สีชมพู เนื้อที่ 1-2 ไร่ ซึ่งจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ปลายปีนี้ค่ะ และสร้างโรงเรือนปลูกพืชรวม 19 หลัง โดยเฉพาะเมลอนสายพันธุ์ต่างๆ จำนวน 10 หลังหรือ 10 สายพันธุ์ หรือหลังละ 1 สายพันธุ์ ประกอบด้วย สายพันธุ์แสนดี เก็บเกี่ยวและขายหมดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา สายพันธุ์ดราก้อนบอล เนื้อกรอบ สนูกรีน เมลอนญี่ปุ่นเนื้อเขียว ไข่มังกร ฮามิกัว เนื้อส้ม สายพันธุ์ทิเบตแสนหวาน เป็นเมลอนญี่ปุ่นเนื้อส้ม แจ่มจันทร์ เป็นเมลอนกาเลียเนื้อส้ม หยกมงคล เป็นเมลอนญี่ปุ่นเนื้อเขียวนุ่ม อามิกัว ผลยาวคล้ายไข่มังกร ยังไม่ได้ตั้งชื่อ และเมลอนฮามิกัว สายพันธุ์ทิเบต ผลใหญ่เนื้อกรอบหวานฉ่ำ วางแผนให้ออกผลผลิตในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เพราะต้องอาศัยสภาพอากาศที่เย็น โดยโรงเรือนแต่ละหลังปลูกเมลอนจำนวน 220 ต้น ขณะนี้กำลังทยอยออกผลผลิต โดยจะเก็บผลผลิตทุกสัปดาห์ ซึ่งผลผลิตที่ได้น้ำหนักดี รสชาติหวานฉ่ำ กลิ่นหอม อร่อยน้ำหนักตั้งแต่ 1.5 ถึง 2 กิโลกรัมเศษ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แต่ละโรงเรือน จะให้ผลผลิตประมาณ 300 ถึง 500 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผลผลิตแต่ละสายพันธุ์ ราคาขายกิโลกรัมละ 150 บาท ซึ่งตั้งแต่ผลผลิตเริ่มออกจำหน่ายนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ขายผ่านทาง YouTube และขายทางเพจ Facebook ชื่อมีตรังฟาร์มเมลอนบนเกาะสุกร ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมาก รวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติมาถ่ายรูปกับนาข้าวสีชมพู ดูโรงเรือนปลูกเมลอน ชิมและซื้อกลับกันทุกคน ทำให้ผลผลิตมีไม่พอจำหน่าย ให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวถึงถิ่น โดยนางสาวทัศนีพรนิ่มเจริญเกษตรกรบอกว่า แรกเริ่มตนเองกับสามีนั้นชอบท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆ รวมทั้งมาเที่ยวเกาะต่างๆที่จังหวัดตรังก็มาเห็นศักยภาพบนเกาะสุกรว่าเป็นเกาะที่แปลก พบว่าชาวบ้านมีการทำนาข้าวและปลูกแตงโม ซึ่งแตงโมเกาะสุกรเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดตรังนั่นเอง ซึ่งตนและสามีจบทางด้านการเกษตร และชื่นชอบทำงานด้านการเกษตรด้วยค่ะ จึงคิดว่าเกาะสุกรเมื่อปลูกแตงโมออกมาหวานอร่อยน่าจะต่อยอดปลูกพืชชนิดอื่นๆได้ผลผลิตดีไม่แพ้กัน จึงตัดสินใจซื้อที่ดินจำนวน 8 ไร่ค่ะ จากนั้นก็ได้แบ่งพื้นที่ด้วยซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวสายพันธุ์สีชมพู ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่สายพันธุ์ยังไม่นิ่ง เพียงหวังจะมีส่วนช่วยในการคัดสายพันธุ์ให้นิ่งขึ้น จึงตัดสินใจซื้อเมล็ดพันธุ์มาในราคากิโลกรัมละ 70,000 บาท มาทดลองปลูกได้ 2 ปีแล้ว และเห็นว่าสายพันธุ์เริ่มนิ่ง จึงมาขยายพันธุ์เพิ่มพื้นที่ปลูกในปีนี้ หลังจากนี้หากเมล็ดข้าวสีชมพูมีคุณภาพ ก็จะส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกข้าวสีชมพูด้วย เพราะถ้าให้ผลผลิตได้ดีจะเป็นทางเลือกให้แก่เกษตรกรผู้ทำนาบนชาวเกาะสุกรในอนาคต ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปลูกข้าวสีชมพู ซึ่งขณะนี้ราคาเมล็ดข้าวสีชมพูจากกิโลกรัมละ 70,000 บาท ตอนนี้ราคาเมล็ดพันธุ์อยู่ที่กิโลกรัมละ 40,000 บาท รวมทั้งปลูกเมลอน เพราะคิดว่าแตงโมเกาะสุกรยังขึ้นชื่อเรื่องความหวานกรอบอร่อย จึงคิดว่าสภาพดินน่าจะอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกเมลอน จึงทดลองปลูกเมลอน ดังกล่าว ปรากฏว่าได้ผลผลิตดี โดยปลูกโรงเรือนละ 220 ต้น ผลผลิตได้ประมาณ 300-500 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เพราะบางสายพันธุ์น้ำหนักลูกละ 2 กิโลกรัมกว่า โดยวางแผนตัดผลผลิตขายทุกสัปดาห์ ราคาขายกิโลกรัมละ 150 บาท สร้างรายได้โรงเรือนละ 45,000 ถึง 70,000 บาท และเมลอนสามารถให้ผลผลิตได้ทั้งปี แม้จะต้องต่อสู้กับสภาพฝนฟ้าที่ตกบ่อยในพื้นที่ภาคใต้ แต่พอปลูกในโรงเรือน ปรากฏว่าได้ผลผลิตดี ในอนาคตก็จะต่อยอดถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรในเกาะสุกร ได้ปลูกด้วยทั้งนาข้าวสีชมพูและเมลอน หวังจะช่วยสร้างสีสันแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับเกาะสุกร ดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวสร้างรายได้เข้าชุมชนได้ตลอดทั้งปี ซึ่งข้าวสีชมพูนั้นเป็นทั้งอาหารและสามารถเป็นพืชประดับโชว์นักท่องเที่ยว อาจจะมีนาข้าวสีชมพูทั้งเกาะ โดยเฉพาะหน้าไฮซีซั่นในอนาคตข้างหน้า และสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากศึกษาการปลูกข้าวสีชมพูนะคะ และการปลูกเมลอนด้วย สามารถติดต่อได้ผ่านทาง Facebook ชื่อมีตรังฟาร์มเมลอนบนเกาะสุกร หรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 0861156295 ค่ะ Trangstory รายงาน